สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับ channel กิติคุณ ยังวะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนใกล้กรุงเทพนะครับผมบรรยากาศก็ดีมากๆเลย ทุกคนเพื่อนๆผมจะแนะนำเจ้าของสวนพี่ชายผมเองสุดหล่อขอเชิญพบกับพี่ชายผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าพอดีผมคุณวัดครับทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร แถวนี้ก็เรียกว่าคลองสามว่า
ว่า
เขตคลองสามว่า
คนกรุงเทพจริงหรือ
ไม่ใช่คนกรุงเทพผมคนนคร
นครอะไร
นครศรีธรรมราช
นครนครสวรรค์ <laughs> โอเควันนี้จะมาทำอะไรให้ผมกิน
ไม่ใช่ ครับ วันนี้อ่าเมนูผมจะทำไก่อังกอร์ให้กิน
อืมเมนูในตำนานเลยครับเพื่อนๆ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูวัตถุดิบกันนะเพื่อนๆครับว่าจะมีไก่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆขนาดไหนไปชมกันโอ้พี่เบากลัวใครมาลักไก่เนี่ย
ไม่ได้หรอกเออแต่นี่โจรหมา
บลาบลาบลา
บ้าโจรหมา
โอเคไปดูกันเพื่อนๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะมาจับวัตถุดิบหลักกันพี่วัด ช่วยจับไก่ให้ผมกินหน่อย
ได้ได้น้องได้ เอาตัวไหนตัวไหน
เอาตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยพี่ โอ้ไม่ต้องกลัวใครลักไก่แล้ว <laughs> เออ นี่คือวัตถุดิบหลักในวันนี้ฮะไก่อังกอร์ในตำนาน เรียบร้อยเรียบร้อย ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นวิธีการทำไก่อังกอร์กัน ที่วัดทำยังไงบ้างครับเริ่มต้น
ไม่ยากน้องเดี๋ยวคอยแลพี่ สิ่งอุปกรณ์ต้องเตรียม
เฮ้ย พี่บาวจะเอามีดไปทำอะไร
ไม่ได้ว่าเช็คน้อง
ไม้ไผ่เนี่ยนะจะทำเป็นอุปกรณ์ในการทำไก่อังกอร์ในตำนานของผม
เดี๋ยวน้องก็รู้
บ้า
ผมก็มาเล่อุปกรณ์ในการทำไก่อังกอร์นะครับหลังจากตัดไม้ไผ่มาแล้ว นี่ครับวิธีทำ อืม
พี่บ่าวพี่บ่าวเสร็จยัง
เสร็จแล้วด้านหลังงูเหลือมอ่ะตัวใหญ่ๆนั่นเลย
ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆไก่อัง
ก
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 เฮ้ยพอแล้ว <laughs> พอทีนี้เราจะมาชิมกันนะทุกคน อืมน่ากินมากๆเลย
เชิญครับเชิญ
ว้าว น่ากินสุดๆอ่ะอ่ะพี่ชิมชิม
โอ้โห
มา เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
ไหน อืม
อืม
ไก่ย่างอังกอร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับยอดเลยครับผม สำเร็จครับคลิปนี้สำเร็จตบมือ ขอบคุณพี่บ่าวมากนะครับสำหรับไก่อร่อยอร่อย
ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่เดี๋ยวพี่อาจจะมีเมนูใหม่ให้อีกทีนึง
ใช่ ต้องขอบคุณพี่มากๆเลย
ได้ครับ
ผมรู้สึกประทับใจและอร่อยมากเลยแล้วพบกันใหม่ใน
ได้ ได้
อี พี หน้าเนาะ กับ กิตติ
พี่ชอบว่ะ
เป็นไงครับ บรรยากาศค่ำคืนนี้
เฟี้ยวครับบอกได้คำเดียวว่าเฟี้ยวมาก
เฟียวมาก
เดี๋ยวแค่ไหนครับ
อังกอร์อังกอร์อังอัง
เฟี้ยว อัง กอ
กอ อะไรนะแยมชอบแย่เหรอ
ป๊อปอยากปิ้งปลา
ป๊อปป๊อปชอบแย่
อันนี้อันนี้
สายแย่
นี่ครับสายแย่ครับเขาปิ้งปลาอยู่ครับ
วันนี้ไม่ออกกองเลยไม่ออกไม่ออก ไม่ออกคลิปเลย